ถ้าใครเคยเป็นเด็กยุคมิลเลนเนียลส์ตอนต้น คงคุ้นเคยกับคำท้าทายจากเพื่อนๆที่ว่า เคาน์เตอร์เปล่า อย่างแน่นอน ถ้าเป็นสมัยนั้นแล้ว เคาน์เตอร์ที่ว่านี้จะเป็นอะไรอื่นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่ Counter-Strike เกมเดินหน้ายิงมุมมองบุคคลที่ 1 ยอดฮิตของวัยรุ่นยุคนั้น ถ้าร้านเกมเจ้าไหนมีติดเครื่องไว้แล้วก็ รับรองได้เลยว่า ลูกค้ามากันเต็มร้าน ลีโอเชื่อว่าความสดชื่นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ขอแค่มีลีโอติดตู้เย็นไว้ รับรอง สดชื่น มันส์ได้ทุกที่ทุกเวลาแน่นอน ครั้งนี้เล่นเกมจะขอพามาทำความรู้จักกับแฟรนไชส์ FPS อมตะ จาก mod เกมที่ไว้ยิงเล่น ๆ กับเพื่อน สู่เกมแข่งขันบนเวที e-sport ระดับโลก ที่มาพร้อมเงินรางวัลมหาศาล แม้จะผ่านไปกี่ปี ชื่อนี้ไม่เคยเก่าลงไปเลย Counter-Strike เป็นเกม FPS แบบ Multiplayer ที่ผู้เล่นจะต้องแบ่งออกเป็น 2 ฝ่าย คือผู้ก่อการร้าย และหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย โดยทั้งสองฝ่ายต้องทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จ ตั้งแต่กำจัดผู้เล่นอีกทีมให้หมด วางหรือปลดชนวนระเบิด และช่วยเหลือตัวประกัน แต่ถ้ากำจัดผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจนหมด จะเกมโหมดไหนก็ไม่ต่างกัน เดิมทีแล้ว Counter-Strike เป็น mod สำหรับเกม Half-Life ในปี 1999 ออกแบบโดยมินกูสแมนเลอร์และเจสคริปตัว mod ถูกสร้างขึ้นจาก engine Gold Source แบบเดียวกับ Half-Life โดยได้แรงบันดาลใจมาจาก Action Quake 2 ที่เป็น mod จากเกม Quake 2 ซึ่งเป็นที่นิยมในขณะนั้น โดย mod Counter-Strike นี้ Guzman ตั้งใจที่จะทำให้เป็นโปรเจกต์จบ เพื่อใช้ในการสมัครงาน หลังจากการปล่อยตัว mod ให้เล่นมาจนถึงอัปเดตเบต้าที่ 5 บริษัท Valve ก็ติดต่อซื้อ Counter-Strike เข้ามาเป็นเกมของค่าย พร้อมทั้งจ้าง Guzman และ Cliff มาทำหน้าที่พัฒนาผลงานของพวกเขาต่อ แล้ว Counter-Strike ฉบับ Standalone หรือที่เรียกว่า Counter-Strike 1.0 ก็ได้วางขายในเดือนกันยายนปี 2000 โดย gameplay ของ Counter-Strike นั้น จะเน้นไปที่ความรวดเร็ว จบเกมไว และใช้เวลาศึกษาระบบไม่นาน แค่จำว่าปุ่มไหนทำอะไร แล้วเราเริ่มเกมฝั่งไหนก็สามารถเข้าไปสนุกกับ Counter-Strike ได้แล้ว และด้วยความที่เป็นเกมที่เน้นยิงกันเอง อาศัยทักษะเข้าว่า เลยทำให้มีศักยภาพพอที่จะจัดการแข่งขันของตัวเองขึ้นมา นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันเกม ในยุคที่คำว่า e-sport ยังไม่ถูกบัญญัติขึ้นมาด้วยซ้ำ ด้วยความที่ Counter-Strike เน้นไปที่การเล่นแบบออนไลน์ ตัวเกมจึงมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งในปี 2003 ที่เป็นการมาของ Counter-Strike เวอร์ชันที่แฟนเกมยกให้เป็นเกมที่ดีที่สุด อย่าง Counter-Strike 1.6 เวอร์ชันที่เด็กร้านเกมในสมัยนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างดี ด้วยสมดุลของตัวเกมที่ปรับปรุงมาอย่างดี เลยทำให้เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่นักแข่งยุคนั้นชื่นชอบ และใช้ในการแข่งขันมาตลอด ต่อมาในเดือนมีนาคมปี 2004 Valve ก็ปล่อยเกมภาคใหม่อย่าง Counter-Strike Condition Zero ซึ่งเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เกมแฟรนไชส์นี้มีโหมดเนื้อเรื่อง แต่ในด้านเสียงตอบรับนั้น แม้จะดูไม่แย่ แต่ก็ไม่ถึงกับปังซะทีเดียว นั่นเลยทำให้เวอร์ชัน 1.6 ยังคงเป็นอันดับหนึ่งในใจของคอเกมตลอดไป หลังจากนั้นไม่นาน Valve ก็เปิดตัวภาคใหม่ออกมาในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน นั่นก็คือ Counter-Strike Source ที่ได้ขุมพลังใหม่อย่าง Source Engine และมีการปรับปรุงระบบต่างๆ โดยใช้พื้นฐานมาจากเกมเวอร์ชัน 1.6 ภาคนี้ได้รับคำชื่นชมจากนักวิจารณ์และผู้เล่นมากมาย ซึ่งมันก็ดีพอที่จะทำให้การแข่งขันของตัวเองเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แบบหายใจได้แค่เฮือกครึ่งก็มีการแข่งขันซะแล้ว และมันก็กลายเป็นเวทีแจ้งเกิดของผู้เล่นอาชีพ และทีมดังๆอีกมากมาย เมื่อแฟนเกมยุคบุกเบิกออกมาอวยสวนกระแสว่า Counter-Strike 1.6 คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และพวกเขาจะไม่เล่นเกมเวอร์ชั่นไหนทั้งนั้นถ้าไม่ใช่ 1.6 พร้อมยังมองว่า Counter-Strike Source นั้นยังใช้ทักษะการเล่นไม่เยอะเท่า จนทำให้ชุมชนของ Counter-Strike แบ่งออกเป็น2ฝ่าย ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ที่แม้แต่ Valve ก็ยังถึงกับไปไม่ถูก แล้วก็จบที่ปล่อยให้เรื่องนี้เลยตามเลย ปล่อยให้ทางใครก็ทางมัน จัดแข่งของใครของมัน จนกระทั่งในปี 2012 Valve ก็เปิดตัว Counter-Strike Global Offensive เกมภาคล่าสุดของแฟรนไชส์ที่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดด ทั้งในเรื่องงานภาพและระบบเกม ด้วยความที่เกมตระกูลนี้เงียบเป็นป่าช้ามาถึง 8 ปี เมื่อมีของใหม่เข้ามา ก็ทำให้ผู้เล่นทั้งเก่าและใหม่ แห่กันเข้ามาลองเล่นกันอย่างมากมาย อีกทั้งการเปิดตัวในราคาที่ไม่ถูกและไม่แพงจนเกินไป ช่วงแรกที่ Counter-Strike Global Offensive เปิดให้เล่นนั้น ทั้งผู้เล่นธรรมดาไปจนถึงมือโปร ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เกมเปลี่ยนไปมาก ต้องใช้เวลาปรับตัวกันอีกเยอะ รวมไปถึงเรื่องของบั๊กต่างๆ ที่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับเกมที่เพิ่งปล่อยออกมา เว้นแต่ว่ามันจะเยอะมากๆ และอาวุธบางอย่างก็แรงผิดธรรมชาติ แต่วาลก็ทำการแก้ไขอย่างรวดเร็ว จนทำให้คุณภาพของเกมดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เรื่องที่พีคที่สุดก็คือ เหล่าผู้เล่นทั้งฝั่ง 1.6 และ Source ต่างยกพวกกันเข้ามาทำการแข่งขันใน csgo ทั้งหมด ซึ่งนั่นถือเป็นข้อดี เพราะ Valve จะสามารถกำหนดรูปแบบของเกมการแข่งขันได้ทั้งหมดด้วยมาตรฐานเดียว พร้อมทั้งนำโมเดลการหาเงินด้วยการขาย skin แบบ Dota 2 มาใช้ใน patch The Arms Deal Update แน่นอนว่า skin ทั้งหมดนั้นไม่มีผลอะไรกับเกมเลยสักนิด แต่ประเด็นก็คือมันมีคนซื้อซะด้วย จนเกิดธุรกิจการค้า skin ปืนกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียว ส่วนของการแข่งขันของ csgo csgo นั้นแน่นอนว่าจะต้องมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเกิดขึ้น อย่างเช่น Intel Extreme Master ที่จัดการแข่งขันแบบต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2007 Blast Premier ลีกน้องใหม่ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อปี 2020 และ Counter-Strike Global Offensive Major Championship ที่จัดขึ้นครั้งแรกในปี 2013 ซึ่งเป็นลีกที่ได้รับการสนับสนุนจาก Valve โดยตรง ตลอดเวลาตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงปี 2019 การแข่งขัน csgo นั้นไม่ค่อยมีอะไรพีคๆให้เห็นมากนัก ต่างจาก Dota 2 ที่เป็นเกมดาวรุ่ง เรียกได้ว่ายอดผู้เล่นนั้นได้แต่เดินตามหลังกันมาโดยตลอด จนกระทั่งปี 2020 ผู้เล่น Dota 2 ลดลงอย่างผิดปกติ สวนทางกับ csgo ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีหลายคนคาดการณ์ว่าน่าจะมาจากการเปิดให้เล่นฟรีในปี 2018 และเป็นครั้งแรกที่ csgo แซงหน้า Dota 2 ได้สำเร็จ รวมทั้งมีผู้เล่นทะลุหลักล้านในเดือนมีนาคมปีเดียวกัน อีกทั้งยังแซงหน้าเกมน้องใหม่มาแรงอย่าง PUBG ที่นำโด่งอยู่ดีๆ ก็ยอดผู้เล่นตกวูบ จน csgo พลิกเข้ามาแซงตั้งแต่ช่วงปลายปี 2019 ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Counter-Strike เกมเดินหน้ายิงอมตะตลอดกาลที่แม้จะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย หรือเคยซบเซาไปเท่าไหร่ สุดท้ายก็ยังกลับขึ้นมาผงาดได้ ในฐานะเกม e-sport ยุคบุกเบิกระดับตำนาน ที่น้อยคนนักจะไม่รู้จัก และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด Counter-Strike ก็อาจจะได้อยู่เป็นสีสันของวงการเกมไปอีกนานแสนนาน Leo รวมกันมันส์กว่า